ตาดาสวัสดีจ้า
ตาดาสวัสดีจ้า ทุกคนตอนนี้กับรายการ Little T
Little T
วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาทำ React
อืม
เพลงที่เราคิดว่าน่าจะมาแรงที่สุดนะตอนนี้
ถูก
หมายถึงว่าเขาปล่อยเพลงมานานแล้ว แต่ว่าเขาเพิ่ง่ทำตัว
ใช
MV ลง
ถูก
ซึ่งเราจะบอกเลยว่านาทีเนี้ยไม่มีเพลงไหนที่มาแรงเท่าเพลงนี้
อืม
ด้วยความที่มันเป็นตัวแม่อะ
เออก็อยู่แล้ว
เนาะเพราะว่าแบบ
ตัวแม่เขาทำเพลง
ถูกตัวแม่เขาทำเพลงแล้วประเด็นคืออะไรเขาเพิ่งประกาศค่ายเพลงไปว่าแบบ
ถูก
เขามีค่ายเพลงนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะเอาเอมมี่ไปฝากเนื้อฝากตัว
สวัสดีค่ะ
ไหว้พี่มิกด่วนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเป็นศิลปินค่ายพี่มิก
พี่มิกสวัสดีค่ะ วันเลิฟเหรอ
ถูกต้องเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปดู MV ตัวเต็มเพลงโอ้ละหนอไอ้แฟนเก่าของพี่มิกกันนะจ๊ะทุกคน
อืม
สวยนะ
MV 3 ล้านมีอยู่จริงนะคะ
เฟิร์นนี่ก็น่าจะ100,000ละ
อืม
โห
วู้ สวยมากคุณนะ
กระทิงหล่อมาก
ฉันอยากปักเหมือนดิวมากอุ้ยพิมพ์ดาวสวย
กระทิงหล่อมาก
อากาศหนาวลอยผ่านพ้นไป แต่เธอจะรู้ไหมว่าความคิดถึงไม่เคย
ทำไมฉันไม่เห็นกระทิงใส่เสื้อ
กับลอยหวนมา
แกดูที่เขาแชร์เยอะอะ
มันมีภาพในจินตนาการอะ
วู้
โห
คือฉันเห็นภาพมา นิดนึงละ
จริงเพราะมันหลบ spoil ไม่ได้จริงๆคือสนองนีดอะ
Y2K มาก
สนองนีดค่ะ
อยู่แล้ว
โห กระทิงแบบจึ้งเกิน
ดิวสวยมากเลยอ่ะอยากปากเหมือนดิว
โอ้
น้ำม
น้ำมนต์
นต์
หล่ออะ ว้ายสิง
พี่ซีนเห็นไหมล่ะ ตัวแม่เขาทำอ่ะ ว้า
ว้าย
ยอะไรคุณแม่
คือช็อตที่อยู่สวนอะเหมือนแบบ MV ต่างชาติอะ
ตายตายตาย เห็นไหมล่ะทำมาจับใจพี่กระเทยอ่ะ เอออุดรหลาทองก็มา
น้ำมนต์หล่อขึ้นมาก
โปมาก โอ้
ดูแล้วเหนื่อยอะ
ก็พอ โอ้ละน้อยแฟนเก่า
โอ้ ชุดโม
คือมีแฟนเก่ากี่คน คือมีแฟนเก่ากี่คน
ถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัยจะยอมวิ่งให้ตีนแต่จะยอมวิ่งให้ขาแลก แต่เธอจะบอกว่า
ว้าย
<laughs> มาครบเลยทั้งบ้าน
ยอมรับความเจ็บและ
คือไทยกินไทยใช้อ่ะ
เธอไว้ในใจ
โหดิวสวยมาก
แว่นชาแนลได้ใช้ละยังไม่ไปซื้อมา ว้าย
หัว ฉันปวดหัวเลยอ่ะ เลิศ
อืมว้ายกระทิงหล่อมาก
โห กระทิงแบบทุกช็อต
ฮะ
กลับมาหาฉันหน่อยได้ไหมเป็นไป
ฮะ
ว้าว เห็นไหมล่ะ
อะไรใหม่ๆตอนแรกฉันอะเข้าใจว่าเขาจะเล่นมิกกับกระทิงอ้าว
ไม่ไม่ ไม่อะ รอด
ก็เอาเข้าตัวเองเลยอ่ะ ว้า
ว้าอะไรอ่ะ ฮะอ๋ออีกคู่เหรอ
ว้า เธอขนลุก
เลิศอ่ะ
น้อยแฟนเก่า
เออ
อ๋อ มิกโสดค่ะ MV นี้
จ บ จบเห็นไหมล่ะ โอ้ยชุดโปมาก
คือเน้นโปอ่ะ อ่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับเพลงโอ้ละหนอไอ้แฟนเก่า
อืม <laughs>
มันก็มีสิ่งที่คาดไม่ถึงแล้วก็พอเดาได้ว่ามันจะเป็นยังไง
เออ
แต่ว่าสิ่งแรกที่ฉันรู้เลยว่าเขาจะปล่อย MV อ่ะฉันคิดว่ายังไงมิกอ่ะก็ต้องเล่นแบบเออเป็นแฟนเก่ามางานแต่งของกระทิงอะไรเงี้ยด้วยความที่
อืม เออ เออ
story ในหัวมันเป็นแบบนี้แล้ว
อืม
ฉันไม่ได้คิดว่ามันจะมาฉีกตอนจบว่าแบบอ้าวกระทิงก็อีกคู่น้ำมนต์ก็อีกคู่ดิวก็อีกคู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบตกใจมาก
เออ ใหม่ๆอะไรใหม่ๆ
ใหม่จริง
เนาะเขาเพิ่งประกาศสมรสเท่าเทียมไปไง
อ๋อเฉลิมฉลองเลยถูก
มันผ่านล้านแล้วเออมันก็เลยแบบอะไรใหม่ๆแล้วคุณผู้ชม
ใหม่อยู่
<laughs>
คือไม่ตอนแรกอะคิดว่ายังไงมันก็ต้องเป็นช็อตนี้แน่ๆเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเพลงมันก็ปูมาประมาณนี้แล้วก็คือตัว
อืม
trailer MV อะก็แบบมีก็วิ่งหัวสักหัวกระดงแบบจะไปเอาดอกไม้นั่นคือยังไงมีก็ต้องมีซีนในงานแต่งนี้
อืม อืม
สรุปก็คือสาวโสด
ถูก
พัมกงพัมกินอะไรเงี้ยโสดหมดกระเทยโสดหมด เขากินอ้าว
อ้าวชายชาย
กระเทยชายชายกินกันเอง
เออ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
เกย์มันก็ชอบเกย์ผู้ชายเขาก็ชอบเกย์แล้วกระเทยล่ะกระเทยชอบใครใครชอบกระเทยบ้างนี่
แล้วเมื่อกี้ ชอบเกย์ ชอบใคร นี่แน่นี่แน่
หยุดการเจริญเติบโตเพลงนี้ควรนะ
ถูก
จริงๆต้องมี dialogue นี้ขึ้นมานะตอนจบ
อืม
บอกเลยว่าถ้ามีนี่คือปัง แต่ว่าจะบอกว่าเนื้อ
อืม
MV หรือว่าแบบภาพใน MV อะไรเงี้ยเราจะบอกว่าสวยมาก
เนาะ
แล้วฉันชอบซีนที่ถ่ายอยู่สวนหมายถึงว่าแบบซีน outdoor ทั้งหมดคือแบบสำหรับฉันคือแบบรู้สึกว่ามัน
อืมอืมอืม
ดูอินเตอร์ดูเป็นต่างชาติอะไรเงี้ยแล้วแบบคือมันจึ้งอ่ะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าซีนนั้นคือผู้ชายถอดเสื้อ <laughs> ผู้ชายถอดเสื้อทั้งหมดไม่แต่ว่ามันคือจึ้งจริงๆด้วยความที่ผู้ชายมันขาวแล้วหญ้ามันเขียว
เออ ผู้ชายถอดเสื้อหมด ทั้งหมดถูกต้อง อืม
แล้วหญ้ามันเขียวมันคือตัดกันแบบถูกต้องอ่ะมันเป็นสีที่เข้ากันไปได้ด้วยดี
อืม
แต่ว่ากระทิงคือจึ้งมาก
อืม
ขนาดซีนที่อยู่ในโรงแรมจัดงานแต่งงานที่มิกไปลูบเฉยๆอ่ะ
อืม
คือฉันยังไม่เห็นกระทิงใส่สูทเลยตอนนั้นนะคือภาพมันมามันติดตาตั้งแต่แบบเห็นกระเทยในเฟซแชร์แบบเยอะแยะมากมายคือฉันไม่สามารถหลบ spoil เพลงนี้ได้เลยแต่ว่าหมายถึงว่าเราไม่เคยฟัง
อืม
เพลงนี้หมายถึงว่าไม่ใช่สิก็คือเราไม่ยังก็คือเรายังไม่ได้ดู MV ตัวเต็มเราพยายามหลบแบบทุกทางเพราะว่าแบบอยากทำ
ใช่
reaction อะไรเงี้ย
อืมแล้วยายมิกบอกว่าทำมาเพื่อสนอง need พวกพี่ๆแม่ๆกระเทย
ถูก
แต่ความจริงก็คือยายมิกสนอง need ตัวเองด้วยค่ะเพราะยายมิกชอบแชร์รูปกระทิงมาก
เห็นไหมล่ะ
คือแชร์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 เยอะมากรู้แบบบอกว่าชอบเขารักเขา
ไม่ถ้าเป็นฉันฉันก็ทำ
คือรู้เลย
ถูกคือมันมี budget อ่ะมันมีเงินอ่ะมันก็ทำอะไรก็ได้ปะ
เนาะเป็นฉันฉันก็เอามาวะ
มัน need อ่ะมันแบบอ้าวแล้วไง
ก็สนอง need เนาะ
อ้าวฉันชอบใครฉันเอามาเล่น MV ตัวเองหมดนะคะ
ก็จริงฉันก็จะเป็นแบบนั้น
เนี่ยฝากเนื้อฝากตัวไว้แล้วก็แบบว่าชอบใครก็บอกพี่มิกพี่มิกให้พี่มิกเดียวให้
เนาะ ฉันไปออดิชั่นดีกว่ารอเขาเปิดรับสมัครก่อน
ถูกเราเขาเปิดรับสมัครเพราะว่าเดี๋ยวพี่มิกวีนนะวันนี้พี่มิกวีนแล้วนะ
เออฉันเห็นแล้ว
มีคนโทรไปสมัคร เออนั่นแหละทุกคนก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับพวกเราสองคนก็มีประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย
อืม